ครับสวัสดีครับผม Dr. Gon นะครับก็ก่อนที่จะรายงานผล การทดลองรายงานผลงานวิจัยนะครับก็อยากจะแนะนำตัว ทีมงานสักนิดนึงนะครับ คุณเชอรี่นะฮะก็
สวัสดีค่ะ ก็เชอรี่นะคะ เป็นฝ่ายเก็บข้อมูลค่ะ
ครับ ก็
สวัสดีค่ะ แอดนะคะ อยู่บริษัท แผนกดูเมลอนค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะโรสนะคะ อยู่ที่ ออฟฟิศนะคะ ออฟฟิศอยู่รามคำแหง164นะคะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเมลอนเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแดงนะคะ มีหน้าที่ ดูแลเมลอนดูแลพุทราและพืชผลทุกชนิดในบริษัทของเรานะคะ
ครับ โอเค นี่คือผลของ งาน วิทยานิพนธ์ หรืองานทดลองนะครับ2 ปีนะครับทดลองซ้ำนะครับ เป็นการทดลอง RD2551 นะครับ หรือผลิตภัณฑ์ผึ้งนะก็ ทำมาตั้งแต่ปี 2554 นะครับจนถึง 2562 นะครับก็ใช้เวลาในการทดสอบ ในพื้นที่นะครับ ทั้งหมด 5 อำเภอนะครับก็ 124 แปลงนะครับผลออกมาก็ สารตัวนี้ RD2551 อย่างที่ในภาพด้านนู้นนะครับขวดจะมีลักษณะที่มีฉลากต่างกันนะครับ แต่ ใน ผลหรือการใช้หรือว่าเนื้อของสารเหมือนกันนะครับให้เข้าใจตรงนี้และมีขนาด 500 ml นะครับหลังจากใช้เนี่ยค่าเฉลี่ยจากตัวสีแดงๆเนี่ยก็คือเกษตรอินทรีย์ที่เขาใช้ ปุ๋ยอินทรีย์เม็ด แล้วก็ในระบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของมาตรฐานของยุโรปนะครับที่ Ubon Ratchathani ก็มี ใบรับรองเกษตรอินทรีย์ ก็ส่งยุโรปเมืองไทยก็ ไม่ค่อยได้ส่งเท่าไหร่นะครับก็เขาก็จะมี ระดับที่ต่ำกว่า สีน้ำเงิน สีน้ำเงินคือเราใช้ร่วมกับ ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดนะครับเราใช้ร่วมกับ ระบบการผลิตเดิมนะครับซึ่งผลผลิตอันนี้ยกตัวอย่าง ได้329 325 327 358 ทำนองเนี้ย ตัวเลขเนี้ยก็จะเป็นตัวเลขจริงที่เป็นค่าเฉลี่ยของระดับประเทศก็คือ 320 นะครับ เป็นค่าเฉลี่ย ที่ ใกล้เคียงกับความเป็นจริงเลยนะครับ ตัวเลขที่เราทดสอบอยู่ 5 อำเภอนี้ก็ประกอบไปด้วยอำเภอเขื่องในม่วง 30 ตะการพืชผล แล้วก็กุดข้าวปุ้นพิบูลมังสาหารนะครับ ก็มีประชากร นับร้อยนะครับ แปลงละ เป็นอย่างต่ำก็5ไร่นะครับ ทดสอบจริงนะครับ หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยจะขึ้นมาเป็น 43 บางแปลงอาจจะได้ถึง 570 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ บางแปลงก็ได้ 401 กิโลกรัมต่อไร่ที่มีการใช้ร่วม แต่ว่าตัวเลขเหล่านี้มันทำให้ เราทราบถึง ปัจจัยการผลิต หรือว่าปัจจัยภายนอกที่ควบคุมไม่ได้มีผล ต่อผลผลิตนะครับ ถ้าปุ๋ย ใช้เหมือนกัน น้ำได้เหมือนกันหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็คงจะเกี่ยวกับดินที่ไม่เหมือนกัน หรือดินที่เหมือนกันแต่ปริมาณน้ำฝนไม่เท่ากันก็คือปริมาณน้ำฝนมีอิทธิพลนะครับ เราก็ เข้าใจสิ่งมีชีวิตแบบนี้นะครับบางที่ก็น้อยบางที่ก็มากแต่โดยรวมแล้วสามารถเพิ่มได้นะครับอันนี้คือเหมาะสำหรับผู้ที่คิดที่จะนำ RD2551 เข้าไปในระบบการ ผลิตเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงระดับ โลกเลยที่สามารถ ทำเงินได้ถึง 20,000 บาท หรือ 20,000 กว่าบาทต่อ กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ ต่อ 1,000 กิโลกรัมนะครับ บางปี ยุค 57 ก็ 26,000 นะครับต่อเกวียนข้าวเปลือกนะครับก็เป็นการสร้างเงิน ที่ มีอนาคต ยิ่งปัจจุบันนี้คนก็ยิ่ง ได้รับความนิยมมากขึ้นทั่วโลก เพราะว่าอร่อยหอม ได้รับความนิยมแพร่หลายนะครับปีนี้ก็ได้รับ รางวัลที่ 1 ของโลกเป็นข้าวที่ ดีที่สุดนะครับก็เป็นที่น่าดีใจ ก็แนะนำนะครับสำหรับผู้ที่จะผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะครับ RD251 ก็ ใช้ไม่เปลืองนะครับใช้ได้ 1 ขวดก็ได้น้ำ 2,000 ลิตรอาจจะถึง 20 ไร่นะครับต่อ 1 ขวด อย่างน้อยที่สุด2ครั้งก็ใครมีที่ประมาณ10ไร่20ไร่ก็2ขวดก็สามารถที่จะทำให้ผลผลิตท่านเป็นแบบลักษณะนี้นะครับเพราะว่านี่ใช้แค่2ครั้ง ในช่วงแตกกอ กับ ช่วงตั้งท้อง นะครับแต่ถ้าท่านใช้ทุก7วัน15วันจะดีไปใหญ่จะดีมากกว่านี้นะครับยิ่งใช้ปฏิกิริยาดินปฏิกิริยาน้ำก็จะดีขึ้นมากนะครับสารตัวนี้ให้ผลผลิตที่ในเชิง ในการเก็บน้ำหนักเพื่อมาวัดนะครับส่วนด้าน เศรษฐกิจนะครับ ผลตอบแทนต่อต้นทุนนะครับ นาอินทรีย์นะครับ บางครั้งประเทศเรายังไม่ทราบถึง เขาเรียกว่า ทำนาอินทรีย์ผลได้กำไรเท่าไหร่ ทำนา อะไรอินทรีย์เคมีได้เท่าไหร่ทำนา รูปแบบต่างๆแตกต่างกันอย่างไรบางท่านไม่ทราบ จะตัดสินใจ ลงทุนเนี่ยจะลงทุนทำนาแบบไหนดีนะครับ ก็ ตัวเลขนี้เป็นแนวคิดให้สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับแปลงนาอินทรีย์นะครับ ธรรมดา เราพูดถึงแปลงนาอินทรีย์ธรรมดาดีกว่าแล้วก็มาพูดถึงแปลงนาเคมีธรรมดา ที่อยู่ทั่วไปในประเทศของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ 2.72 นะครับ benefit ตัวนี้ก็คือ ได้2เท่า .72 นั่นเอง นะครับ ลงทุนไปเท่าไหร่ก็เอาตัวเนี้ย ไปคูณ นะครับว่า ลงทุน 1เขาก็ได้ 2.72 นะครับ ก็ประมาณนี้แต่ ถ้าทำนาอินทรีย์เห็นไหมครับ จะได้มากกว่า 2.86 อันนี้ก็ได้มากกว่าเขาถึงบอกว่าทำนาอินทรีย์ได้ผลผลิตน้อยก็จริงแต่ได้ผลผลิตได้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจสูงกว่า เพราะว่าข้าวหอมมะลิ แพงกว่านะครับ นาเคมีทั่วไปเนี่ยก็ประกอบไปด้วยข้าวพันธุ์ต่างๆในประเทศของเราอย่าง ข้าวรวมข้าวอะไรทำนองนี้ ข้าวหอมปทุมอะไรที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดแต่ว่า นาอินทรีย์นี่ก็เหมือนกัน ถ้าทำเป็นนาข้าวทั่วไป เป็น เป็นแปลงนาอินทรีย์แล้วมาขายในรูปของเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็จะได้มากกว่า นะครับ ได้มากกว่านิดนึง แต่เมื่อนำสาร RD2551 เข้าไปในระบบนาอินทรีย์ ประมาณ3นะครับ 2.99 นี่ก็คือ3นั่นแหละนะครับอันนี้คิดเลขละเอียดไงก็ประมาณ ขึ้นมา เห็นอยู่ว่ามันดีกว่านะครับ ระดับ อะไร กราฟแท่งที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า ในนาเคมีทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะนำไป ร่วม เพื่อเพิ่มผลผลิตได้แต่เมื่อนำมาใช้กับนาอินทรีย์เห็นไหมครับ จะเพิ่มขึ้นไป 3.66 จะเพิ่มขึ้นมากเลยเพราะอะไรจึงเป็นแบบนี้ เพราะว่านาอินทรีย์ทั่วไปเนี่ยดินเขาเป็นดินที่ดี มี ฮิวมัสหรือว่าปฏิกิริยาดินปฏิกิริยาน้ำเนี่ยสิ่งแวดล้อมดีกว่า แต่ว่านาเคมีเนี่ยปฏิกิริยาดินต่างๆเนี่ยจะ ค่อนข้างที่จะพูดถึงจุลินทรีย์ก็จะน้อยลงน้อยกว่าในการย่อยสลายด้อยกว่า นะครับถึงแม้จะมีการเร่ง ให้เร็วในการดูดซึมมากแค่ไหน ดินโครงสร้างของดินในด้านชีว วิทยาของดิน เคมีของดินจะสู้นาอินทรีย์ไม่ได้นะครับ มาเปรียบเทียบแปลงนาเคมีกับเปรียบเทียบกับแปลงนาอินทรีย์เนี่ยก็ผลตอบแทนก็แพ้ละ นะครับแต่เมื่อนำ RD2551 ผลิตภัณฑ์ผึ้งเข้าไปเนี่ย ก็ทำให้ สูงเข้าไปอีก
ค่ะ
สูงเข้าไป แตกต่างกันเยอะนะ ใช่ไหม ก็ แตกต่างกันเยอะมากนะครับ ก็น้ำหนักคิดไปแล้วเมื่อกี้40ผลผลิตเพิ่มขึ้น 43% ค่าเฉลี่ยของ124 แปลงทั่วจังหวัดอุบลราชธานี 5 อำเภอนะครับ ก็หลาย ก็เยอะ หมายถึงว่าจำนวนประชากรที่เราเก็บข้อมูลถือว่าเยอะมาก เพราะว่าเราได้ข้อมูลใกล้เคียงกับสอดคล้องกับงานของ องค์กรอื่น นะครับเป็นตัวเลขที่เป็นตัวเลขจริงนะครับไม่ได้ ทำขึ้นมาเพื่อ เอนหรือว่า เบี่ยงเบนอะไรเพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะ นิดๆหน่อยๆเนี่ยเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็สอดคล้องกับผลผลิตนะครับ ยิ่ง เขาเรียกว่า ด้านน้ำหนักก็เพิ่มแล้ว ผลตอบแทนก็เพิ่มไปอีกนะครับทีนี้เราก็มีความ ภูมิใจแล้วก็อยากจะนำเสนอนะครับอยากจะนำเสนอ อยากให้ เอาขวดมาดูหน่อยว่าลักษณะขวดเป็นยังไง นะ ขวดจริงอ่ะที่วางไว้ นะ ประมาณนี้ เห็น ในจอทีวีแล้วนะครับ
อาจจะไม่ใช่
ขวดขนาดนี้นะครับเนี่ยประมาณนี้นะ อาจจะมีภาษาอังกฤษนะครับเพื่อ ส่งออกไปทดสอบนะครับตอนนี้ก็ไปทดสอบที่ออสเตรเลียแล้วก็พม่า เวียดนามลาว ก็ เขา นำเข้าไป แต่เราก็มุ่งเน้นประเทศไทยของเรานะครับก็ได้รับความนิยมจากพืชอื่นมาก ก็มี นักเข้าหูนักธุรกิจนะครับก็ อยากจะมา ขาย ทั้งหมดนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่า เราไม่มีนโยบายนะครับไม่มีนโยบายที่จะขายให้ใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะเราถือว่างานวิจัยนี่ก็เป็น ของ ร่วมกับมหาลัยเกษตรนะครับเราอยากจะพัฒนา เกษตรกรคนไทยของเรานะครับ ก็อยากให้ทุกฝ่ายโดยเฉพาะเกษตรกรอยากให้มีรายได้เพิ่มแล้วก็มีสุขภาพที่ดีมี กำไร เหมือนอย่างที่กราฟ ขึ้นมาให้เห็นนะครับ ทั่วไป ประชาชนคนไทยเกษตรกรของเรามีรายได้ขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็คุยกันไปแบบ ไม่ได้ ต้องมีความละเอียดอะไรก็มีความต่างนะครับรายได้เงินในกระเป๋าก็มีความต่างกันประมาณนี้นะครับ มันไม่เกี่ยวกับ ด้านอื่นนะครับไม่เกี่ยวกับน้ำหนักไม่เกี่ยวกับอะไรอันนี้เกี่ยวกับ การเงินพอมีเงินแล้วก็สบาย จะซื้อจะขยายอะไรก็ได้นะครับก็ อยากจะแนะนำให้ไป พัฒนางานด้านอื่นในการปลูกพืชอื่นดูนะครับ ก็ เพื่อเป็นการอะไรเขาเรียกอะไร ให้มันสอดคล้องว่าใช้กับพืชอื่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ขอความเห็นเกี่ยวกับ การใช้กับเมลอนนิดหนึ่ง นะครับ
ก็คือ เมลอนนะคะ ใช้ RD 2551เนี่ย
ครับ
ใช้แล้ว รู้สึกว่า ใบดีลูกโต แล้วก็ช่วย เรื่องแมลงนี่ช่วยได้เยอะเลยแล้ว
ครับ
พืชใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ พุทราหรือว่า ผักอะไรพวกนี้ค่ะ พืชผักสวนครัวทุกชนิด ไม้ดอกไม้ประดับนี่ใช้แล้วจะเห็นผล ว่า งามจริงๆ งามขึ้นใบสวย นะคะ ลูกสวย คือ
เมลอนอาจารย์ออสบอกว่า
ค่ะ
ปลูกแล้วไม่ได้กิน
ค่ะ
แต่อันนี้มีแววได้กิน
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เพราะว่ามี RD เป็นตัวหลัก ค่ะ ได้ช่วยเสริม คุณภาพของเมลอนให้ ดูสวยขึ้น แล้วก็ ไม่เป็นอันตรายต่อคนดูแลด้วยนะคะ อยากให้ ชาวสวนหรือว่าเพื่อนๆที่คิดอยากจะทำสวนดูแลสวน พืชผักสวนครัวอยากให้พิจารณาตัวนี้นะคะ สินค้าของ Dr. Gon เนี่ยค่ะ ใช้แล้วดีมีคุณภาพ เห็นผล ทุกชนิดค่ะ
บอกเบอร์นี่
สนใจนะคะ อยากติดต่อสอบถาม คุณแอดนะคะ โทรมาได้เลย ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ 0812587740 นะคะ ยินดีให้บริการค่ะ
ครับ คนเดียวไม่พอเนาะ
ค่ะ ไม่พอค่ะ
ขอความเห็นสัก3คนนะคนที่2
ค่ะ
ค่ะ ก็ชื่อรถนะคะ ก็ที่บอกเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลเมลอนเช่นกันนะคะ ร่วมกันกับ คุณพี่แอดกับคุณพี่แดงนะคะ ก็เห็นผล ที่เมลอนออกมาลูกสวยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะสมบูรณ์ดีด้วยนะคะ ที่เขาบอกว่า เมลอนเนี่ยการดูแลเนี่ยยากมากเลยสำหรับ คนที่จะทำ เมลอนขึ้นมาเนี่ย แต่สำหรับ3คน นี่ซึ่งไม่เคยมีประสบการณ์เลยในการ ปลูกเมลอนนะคะ แต่เราก็ได้ช่วยกัน ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะ RD2551 นะคะ ก็ป้องกันแมลง แล้วก็ดูแลกันตั้งแต่ต้นนะคะ ที่เคยบอกว่าดูแลตั้งแต่ เริ่มต้นที่โรงเรือนนะคะ ก็ฉีดพ่น RD ใช้ป้องกันเชื้อโรค ป้องกันแมลง ค่ะ ทำก่อนที่จะปลูกนี่ก็ดูแลกันตั้ง 15 วันนะคะสำหรับโรงเรือนเนี่ย แล้วก็พอต่อมาพอเริ่มปลูกตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกามานี้ก็รู้สึกได้ผลดีนะคะ ลูกออกมาสวยงาม และรู้สึกว่าจะ ลูกใหญ่ นะท่าทางว่าจะ มีรสชาติที่ หวานอร่อยนะคะ เพราะว่าการดูแลด้วย RD2551 เนี่ย คิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยได้มากเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ลองโทรมานะคะสำหรับรถนี้ก็ 0893571497 นะคะ ก็ลองมาคุยกันดูว่า สำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์นี่เราทำยังไงกันนะคะ เราถึงได้มีผลิตผล ของเมลอน ดูดีขึ้นมานะคะ แล้วต่อไปนี่ก็เดี๋ยวคนที่ดูแล มากที่สุด คุณแม่เมลอนคนนี้นะคะ แล้วก็พี่แอดด้วยนะคะ ก็ช่วยกันดูแบบ ทั้งวันทั้งคืนเลย ค่ะ ก็ต่อไปก็เป็นพี่แดงนะคะ
เมลอนด้วยผักด้วยพูด
เมลอนด้วย
สองอย่าง
สำหรับผัก เดี๋ยวคนนี้เขาจะ ดูแลหลายอย่างนะคะ แต่สำหรับแล้วก็มีผักสลัดที่เราปลูกที่เป็นแปลงสาธิตที่ ออฟฟิศ ที่รามคำแหง 164 นะคะ
ใช้ปัจจัยการผลิตตัวเดียวคือ RD 2551 นอกนั้นเป็นดินตามปู
ค่ะ ค่ะ
ดินโอเค เป็นไงผล หลังจากฉีดทุกวันเป็นไง
ผลหลังจากฉีดทุกวันนี้เราจะไม่มีแมลงนะคะ แมลงมารบกวนเลย แล้วก็ ต้นสวย นะคะ
ก็ได้ผลผลิตแน่นอน
ได้ผลผลิตแน่นอนค่ะ
ได้
ไม่ผิดหวังค่ะสำหรับ
กินได้ขายแน่นอน
ตัว RD2551 นี่ตัดไปหลายชุดแล้วนะคะ แล้วก็มีแตงกวาญี่ปุ่นก็ได้ผลดีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวให้ พี่แดงนะคะ เป็นผู้ดูแลท่านต่อไป
สวัสดีนะคะ ดิฉันคุณแดงค่ะ ได้รับมอบหมายให้ ดูแลเมลอนและผักต่างๆใน บริษัทนะคะ จะพูดถึงเรื่อง การปลูกเมลอนนะคะ หลังจากที่เราได้ฆ่าเชื้อโรคโดยใช้ RD 2551ที่โรงเรือนให้สะอาดแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็ปลูก เอาต้นลงถุงแล้วเรียบร้อย เราจะฉีดพ่น RD 2551 นะคะ ที่ลำต้นและโรงเรือน เพื่อให้ลำต้นของ เมลอนเนี่ยแข็งแรงนะคะ ขณะนี้เมลอนของเราเนี่ยอายุ 45 วันแล้วค่ะ หลังจากที่ฉีดพ่น RD 2551 เป็นประจำ ลำต้นแข็งแรงมากเลยนะคะ และมีใบที่ใหญ่นะคะ ใบของเมลอนนี่จะใหญ่และสวยงามมาก เมื่อมีลูกออกมาแล้วเนี่ย ลายของเมลอนเนี่ยจะสวยนะคะ เพราะว่าเราใช้ RD 2551 ควบคุมอยู่ตลอดนะคะ ในระหว่างการผสมปุ๋ยก็ดี หรือการฉีดพ่นทุกครั้ง เราก็จะใช้ RD 2551 นี่แหละค่ะ ใช้ผสมลงไปด้วย ในอัตราส่วน เพียง 2 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะคะสำหรับการฉีดพ่น เพื่อควบคุมการเจริญเติบโตของเมลอน ให้เติบโตแข็งแรงนะคะ และ ใช้ RD 2551 2 ซีซี นะคะ ในการผสมปุ๋ยลดราดที่โคนต้น ต่อน้ำ 200 ลิตรนะคะ เพียงแค่นิดเดียวเองนะคะ อานุภาพของ RD 2551 สามารถ ที่จะควบคุมดูแลการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด และพืชเศรษฐกิจ อย่างเช่นเมลอนที่เรากำลังดูแลอยู่นี่นะคะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นแตงกวาญี่ปุ่นก็ดีนะคะ พืชผักสวนครัวต่างๆก็ดี ต้นพุทราก็ดี และผักสลัดทุกชนิดนะคะ จะทำให้ลำต้นของพืชผักเนี่ยแข็งแรง สามารถต่อต้านกับเชื้อโรคและราต่างๆได้ดีนะคะ และแมลงก็จะไม่ไปรบกวนเลย และคุณภาพของ RD 2551 สำหรับ มนุษย์อย่างเราเนี่ยนะคะ ก็มีอานุภาพยิ่งใหญ่คือทำให้ระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยเป็นปกตินะคะ มีสุขภาพที่ดี และสิ่งแวดล้อม ที่ดีนะคะ เพราะออกซิเจน ในอากาศมากเลยนะคะ และ สำหรับ การ คุณสมบัติด้านพิเศษของเมลอน ที่เด่นชัดนะคะ ก็คือลูกสวยและใบใหญ่ นะคะ RD 2551 มีคุณสมบัติพิเศษ สำหรับ พืชทุกชนิดนะคะ สามารถที่จะทำให้พืชทุกชนิดเนี่ยแข็งแรงสมบูรณ์ได้นานกว่า ผลิตภัณฑ์ ที่เราเคยใช้มานะคะ ถ้าท่านสนใจ จะปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกเมลอนหรือการดูแลเมลอนและพืชผักต่างๆ สนใจก็โทรมานะคะ ถ้าไม่ลองก็จะไม่รู้นะคะ 0897069530 นะคะ เบอร์โทรค่ะ โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วขอไมค์
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้อง ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มา ที่ โรงงานการผลิตของ DrGon นะคะ สุขเกษม ก็ หวังว่า ทุกท่านน่าจะได้เห็น มาตรฐานการผลิตของ RD2551 นะคะว่า มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะตามมาตรฐานสากลนะคะ ก็ ถ้ายังไงแล้วสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่พี่ๆหลายทั้ง3ท่านได้ฝากเอาไว้นะคะ ยังไงก็ ขอขอบคุณนะคะ